อ่าโฆษณา อืมไม่เคยเบื่อหมวยเลยนะ ขอบคุณนะคะ เออเดี๋ยวจะไปแล้ว มาอะไรมาให้หายคิดถึงเพลงนี้ก็ไม่ร้องนานมากเลยอยากไปทูช็อตกับสตังค์แล้ว จริงเหรอ อยากเจอเหมือนกันค่ะ ขอบคุณพี่พัชชัยพัชยานะคะ When you say nothing at all สักรอบสิ แล้วลองดูแล้วลองดู
หลายครั้งที่มองไปบนฟ้า
ทุกๆครั้งฉันเองก็เกิดคำถามขึ้นมาข้างใน
อยากจะรู้เธอเป็นเช่นไร
ไม่พบไม่เจอกันนานแล้ว เป็นเวลาเนิ่นนานจากวันนั้นที่เราต้องไกล
อยู่ตรงนั้นเธอเป็นเช่นไร
ขอบคุณพี่ปังปอนนะคะ
อยากดูแลใกล้
ๆเธอในทุกวันเรามีระยะทางที่มันกันเราไว้ ดูแลตัวเองดีๆนะ คนที่อยู่ทางนั้น คนทางนี้ยังคิดถึงกัน ขอบคุณพี่สมรดับพูเด็กครับ เคยเปลี่ยน
อากาศกลาง
คืนมันหนาว
ก็ห่มผ้า
นอนก็หลับฝันหากเธอเหงาให้คิดถึงกันเหมือนอย่างฉันคิดถึงเธอ
ส่วนคนที่อยู่ทางนี้
ไม่ต้องห่วง ฉันดูแลตัวเองอย่างดี เพื่อรอวัน วันที่พบกัน วันที่ฉัน ขอบคุณคุณชายโซโลไลฟ์ค่ะ ได้พบเธอ ก็ตามนั้นนะคะ ก็ต้องดูแลตัวเองดีๆนะคะ ดูแลตัวเองดีๆนะ คนที่อยู่ทางนั้น คนทางนี้ยังคิดถึงกัน มันยังเดิมไม่เคยเปลี่ยน อากาศกลางคืนมันหนาว ก็ห่มผ้านอนก่อนหลับฝัน หากเธอเหงาให้คิดถึงกัน เหมือนอย่างฉันคิดถึงเธอ ส่วนคนที่อยู่ทางนี้ ไม่ต้องห่วง ฉันดูแลตัวเองอย่างดี เพื่อรอวัน วันที่พบกัน วันที่ฉันได้พบเธอ